หมู่บ้านแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด เด็กแว้นสี่คนกำลังแข่งรถขับไล่จี้กันไปตามเส้นทาง ชาวบ้านที่กำลังหลับนอน ต่างต้องสะดุ้งตื่นทันที พวกเขามักชอบออกซิ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เสียงดังหนวกหูไปทั่วหมู่บ้าน สร้างความเดือดร้อนอยู่เป็นประจำทำให้ผู้คนต่างไล่ด่าตามหลังเป็นเรื่องปกติ
ทั้งสี่คันแข่งขันเพื่อไปถึงจุดมุ่งหมาย คือท้ายหมู่บ้าน ผลสรุปคือเนเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก ตามด้วยซัน เต้ย และแม็ก
เฮ้ย ตามที่ตกลงกันนะเว้ย สองคันสุดท้ายที่เข้าเส้นชัย เลี้ยงเหล้านะคืนนี้
กินฟรีอีกแล้วเว้ย
โหอีเน่ถ้ามึงไม่ชิงออกตัวก่อน มึงก็ไม่ชนะกูหรอก
ใช่ใช่ อีกนิดเดียวอ่ะกูก็ชนะมึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจะชนะแค่1 นิ้วหรือ1 เมตร มันก็ชนะเหมือนกัน รีบไปเหอะ กูคอแห้งแล้ว
คืนนั้นทั้งสี่คนก็กลับมาที่บ้านของเน ทุกคนเมาหัวราน้ำอย่างทุกๆคืน ชีวิตวัยรุ่นที่ไม่ต้องคิดอะไร ปากก็อวดกันถึงรถ กินเหล้าเมาสุรากันจนลืมวันลืมคืน จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปราวเที่ยงคืน ทุกคนที่เมากันอย่างเต็มที่แล้ว สัน เต้ย และแม็ก ก็กำลังจะกลับจากบ้านของเน
เฮ้ยไอเน พวกกูขับก่อนนะ
เออ ขี่รถกันดีๆนะเว้ย
จากนั้น ทั้งสามคนก็รีบซิ่งมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านของเนโดยทันที
เมื่อขี่รถกันออกมาจากบ้านของเนได้สักพัก จู่ๆ เต้ยก็เปิดไฟเลี้ยวและขอจอดข้างทางก่อน
มีอะไรวะไอ้เต้ย รถมึงเสียเหรอ
เปล่า กูปวดฉี่ ขอกูฉี่แป๊บหนึ่งนะ
พูดจบ เต้ยก็กำลังเดินไปฉี่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งบริเวณข้างทาง
ซันและแม็กที่กำลังรอ ก็ดันปวดฉี่ขึ้นมาด้วย จึงมายืนฉี่ด้วยกันทั้งสามคน ด้วยความมึนเมา พวกเขาไม่รู้เลยว่า ข้างๆต้นไม้ที่พวกเขาฉี่ใส่นั้น ได้มีศาลเก่าๆตั้งอยู่
เมื่อทั้งสามคน ทำธุระส่วนตัวกันเสร็จ ก็รีบพากันขี่รถออกไปในทันที เวลาล่วงเลยมาถึงเย็นอีกวัน โดยปกติทั้งสี่คน จะนัดรวมตัวกันที่ประจำเช่นเคย วันนี้เนก็ได้มารอเพื่อนๆเป็นคนแรก สักพัก ซันและแม็กก็ตามมาถึง
เฮ้ยพวกมึง นี่ได้มันหายหัวไปไหนวะ สงสัยวันนี้จะกลัวแพ้กูอีก
ไอ้แม็ก มึงผ่านบ้านไอ้เต้ยนี่ ระหว่างทางมานี่ มันอยู่บ้านหรือเปล่าวะ
เออ ตอนกูผ่านก็เห็นรถมันจอดอยู่ แต่กูไม่รู้นะว่ามันหายไปไหน
งั้นวันนี้เราเลิกแข่งก่อน แล้วไปดูไอ้เต้ยที่บ้านกันไหม
เออ กูว่าก็ดีเหมือนกัน งั้นเรารีบไปกันเถอะ
ทั้งสามรีบซิ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปดูเต้ยที่บ้านตามที่คุยกันไว้ เมื่อมาถึงก็พบว่า บ้านของเต้ยนั้นปิดเงียบ ทั้งสามจึงพยายามมองดูอยู่หน้าบ้าน แม่ของเต้ยที่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์จึงได้เดินออกไปดู เมื่อเห็นว่าเป็นทั้งสามคน ผู้เป็นแม่ก็แสดงอาการไม่ค่อยพอใจนัก
เออคือไอ้เต้มันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เห็นมันออกมาขี่รถเล่นกับพวกเรา
แม่ของเต้ยได้บอกว่า เมื่อคืนที่เต้ยกลับมาถึง ก็กลับมาพร้อมอาการมึนเมา ช่วงสายที่แม่มาเรียกให้เต้ยไปช่วยงาน ก็พบว่าเต้ยเกิดอาการป่วย เลยให้นอนพักผ่อนตั้งแต่ตอนนั้น แม่ที่ไม่คิดอะไร เพราะปกติลูกชายของตนก็มักกินเหล้าหัวราน้ำแบบนี้เป็นประจำ คืนนี้พวกเขาจึงแยกย้ายกลับบ้านของตัวเองกันก่อน ช่วงหัวค่ำของวัน เนกลับมานอนเล่นที่บ้าน เขากำลังเพลิดเพลินกับเวลาว่างในตอนนี้ โดยไม่รู้เลยว่า กำลังจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับตัวเขา กลางดึกคืนนั้น แม็กและซันก็รีบขับรถมาที่บ้านของเนอีกครั้ง เนที่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ก็รีบออกไปดูที่หน้าต่าง
เฮ้ยไอ้เน รีบไปดูไอ้เต้ยเร็ว กูเห็นคนมุงเต็มหน้าบ้านมันเลย
เฟิร์นที่ได้ยินก็รีบคว้ากุญแจรถและออกซิ่งไปพร้อมกับเพื่อนๆโดยทันที เมื่อมาถึง ทั้งสามก็รีบวิ่งไปหาเต้ยที่นอนอยู่บนแคร่ แต่นั่นก็ไม่ทันการแล้ว ถึงสามมองดูร่างของเต้ยด้วยความสงสาร เพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันตั้งแต่ยังเด็กต้องจากไปทั้งที่อายุยังน้อย คนเฒ่าคนแก่ที่มาดูก็พูดกันว่า เต้ยนั้นตายผิดธรรมชาติ หรือเรียกว่าตายโหง เพราะอวัยวะภายในของเต้ยนั้น เน่าก่อนที่จะเสียชีวิต ทั้งสามคนที่เหลือ จึงหาที่เงียบๆมานั่งคุยกัน ต่างคนก็ต่างเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัดของทุกคน นี่ได้เริ่มถามทั้งสองคนว่า คืนนั้นพวกเขาได้ไปทำอะไรไว้หรือเปล่า สันและแม็กก็พยายามนึกย้อนกลับไป จนพวกเขานึกออก ซันและแม็กเล่าให้เนฟังว่า ระหว่างทางกลับ เป้ยบอกว่าปวดฉี่ จึงขอจอดรถแวะฉี่ข้างทาง แต่เรื่องแค่นี้ก็ยังทำให้เนอดสงสัยไม่ได้ เมื่อซันและแม็กเห็นว่าตอนนี้ดึกมากแล้ว จึงขอตัวกลับกันก่อน ส่วนเนที่ยังไม่หยุดคิดเรื่องนี้ จึงเลือกที่จะขี่รถไปดูบริเวณที่สองคนนั้นเล่าให้ฟัง เมื่อเนขี่รถไปตามเส้นทางที่เพื่อนทั้งสองบอก เขาพยายามมองหาจุดที่เพื่อนของเขาเล่าให้ฟัง เมื่อขี่รถมาถึงที่ที่คิดว่าใช่ เนก็เริ่มเดินสำรวจดูใกล้ๆบริเวณนั้นทันที สักพัก เนก็ดันเจอเข้ากับศาลเล็กๆที่ตั้งอยู่ เนที่นึกถึงคำพูดของคนที่บอกว่าเต้ยนั้นตายโหงทำให้เขาเกิดความคับแค้นใจ คิดว่าสิ่งลี้ลับจากศาลนี้เป็นคนทำ ทำให้เขาคว้าท่อนไม้แถวนั้น มาพังศาลนี้อย่างจัง เมื่อเนพังศาลนี้จนพอใจ เขาก็เดินกลับไปขึ้นรถและขี่กลับบ้านไปในทันที ช่วงสายของอีกวัน เนได้ออกไปซื้อกับข้าวให้ที่บ้านของเขา ระหว่างทางก็พบว่าชาวบ้านกำลังมุงดูอะไรอยู่ข้างทาง เนรีบจอดรถและลงมาดู พบว่าเป็นเพื่อนเขาอีกสองคน คือซันและแม็ก ที่นอนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอยู่ตรงนั้น สิ่งที่เห็นตรงหน้า เริ่มทำให้เนสติหลุด เขารีบกลับบ้านและเก็บตัวอยู่แต่ในห้องนับตั้งแต่นั้น เขาเริ่มครุ่นคิดและรู้สึกผิด ว่าการที่เพื่อนเขาอีกสองคนต้องมาตายนั้น สาเหตุเป็นเพราะเขาพังศาลนั้นทิ้งหรือเปล่า เขาเริ่มครุ่นคิดและรู้สึกผิด ว่าการที่เพื่อนเขาอีกสองคนต้องมาตายนั้น สาเหตุเป็นเพราะเขาพังศาลนั้นทิ้งหรือเปล่า จนทางบ้านต้องตกลงกันว่า จะให้เนไปบวชเณรที่วัดเพื่อแก้กรรมตามความเชื่อ หลายวันต่อมา ครอบครัวของเนได้พาเขามาบวชเณรที่วัด แม้นในใจของเขาจะไม่ได้เต็มใจอยากบวชในครั้งนี้ก็ตาม แต่ด้วยความกลัวและรู้สึกผิด เขาจึงยอมบวชตามคำแนะนำของหลวงพ่อ ช่วงแรกของการบวชเป็นไปอย่างยากลำบาก หลวงพ่อพยายามให้เนนั่งสมาธิหลังทำวัดเย็น เนต้องอดทนต่อการหลอกหลอนของเพื่อนๆ และศาลที่เนไปทำลายเอาไว้ หลังจากนั้นเป็นเดือน เนเริ่มดีขึ้นเล็กน้อยหลังจากบวชได้สักพัก แต่เขาก็ยังได้ยินและรับรู้ถึงเพื่อนๆของเขาที่ตายไป หลวงพ่อจึงขอให้เนบวชต่อไปเพื่อสงบจิตใจ และแผ่บุญกุศลไปยังดวงวิญญาณที่เนติดค้างเอาไว้ สุดท้าย บทเรียนที่ทำให้เขากลับตัว ก็ต้องแลกกับชีวิตเพื่อนรักไปถึง3 คนทำให้เขาเลิกคิดที่จะเป็นเด็กแว้นสร้างความเดือดร้อนไปตลอดกาล หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวเห็นผี 3D ด้วยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ